นะครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผม นะครับมาเจอกัน KraiThong SoundSurin อีกแล้วนะครับวันนี้ก็นะครับว่างๆมาถ่ายคลิปนะครับเครื่องเสียง รถยนต์ในห้องให้ฟังนะครับผมนี่ ชุดล่างนี่เลยนะครับ ผมเบื้องต้นเนาะนี่เครื่องเสียงรถยนต์ในห้อง เป็นระบบ 12 โวลต์เลยทั้งหมดนะครับผม ข้างล่างนะครับผมเป็นนะครับดอก 8 นิ้วนะครับผม นะครับของ NRS เนาะนี่ ครับข้างซ้ายนะครับคู่หนึ่งเป็น L นะครับ แล้วก็ข้างขวานะครับคู่หนึ่งเป็น R นะครับผมแล้วก็ซับวูฟเฟอร์นะครับของ Sony 1ตัวนะครับผมเป็น 10 นิ้วเนาะแม่เหล็ก2ก้อน นะครับผมแล้วทาง power ก็จะเป็นนะครับ คราส D นะครับผม 2,500 วัตต์ 1 แท่นนะครับผม 1 ตัวสิ <laughs> ครับผมแล้วก็ข้างบนนะครับเป็นpower นะครับ 4 channel นะครับ AB นะครับผม 2,500 วัตต์เช่นกันนะครับ ก็จะมีแบตรถยนต์นะครับซ่อนอยู่หลังกิตบัตรอันนี้เนาะแดงๆเห็นไหมเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับผม ต่อมานะครับ แล้วก็เป็นนะครับนี่หัวใจหลักเราเลยนะครับผมเป็นปรีดิจิตอลนะครับ เป็นของ a/d/s นะครับ Audio เสียงค่อนข้างดีนะครับผมสามารถควบคุมผ่านมือถือได้เลยนะครับ แต่ผมไม่รู้เอาโปรแกรมมาไหนนะครับผม แต่ก่อนใช้ Android มันโหลดได้แต่พอใช้ iOS หาโหลดไม่ได้เลยนะครับ เริ่มต้นก็ฟังเพลงกันก่อนครับเบาๆ ก็ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าแล้วเปิดอะไรไม่ได้ ตอนนี้เพลงดังใน TikTok นะครับ ทุ่ม 12 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำไฟนะครับไฟวิ่ง VU ข้างแต่ยังไม่ว่างเลย ถ้าลองใส่หูฟังดูนะครับเบียดค่อนข้างจะแรง เบาๆเปิดเบาๆครับวันนี้ ก็สามารถควบคุมผ่านมือถือไปรีโมทได้เลยนะครับไม่ต้องลุกขึ้นไปเปิด power ให้ยุ่งยากเนาะจะสาธิตให้ดู กดปิดปุ๊บ นะครับผมและสามารถเปิดผ่านรีโมทได้เลยนะครับแล้วเขาจะเชื่อมต่อเองด้วยนะครับ เดี๋ยวเสร็จ หนึ่งสองปุ๊บ ระบบเบียดทำงานแล้วนะครับปุ๊บ นะครับ Philips นะครับผม เชื่อมต่อเองนะครับนี่ รอทีวีโหลดนะครับ มาดูซิเป็นยังไงบ้าง นี่ pre ของเรานะครับ นี่ pre นะครับนี่เบสขวามือนะครับผม ซ้ายมือก็จะเป็นนะครับเป็น volume ทั่วไปนะครับผม power ก็จะเป็นนะครับนี่ คลาส D เอามืดมากเลยมองไม่เห็น AB นะครับแล้วก็แบต แล้วก็หม้อแปลงนะครับนี่ 30 แอมป์นะครับผม2ตัวเลย แบตก็100 แอมป์นะครับ